โอ้โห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  ดอกนี้จัดมา สี่พันสองร้อยแปดสิบแปด เลยครับ ซื้อฟรีเกมมาพันเดียวครับ คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กราบสวัสดีมิตรรักแฟนคลิปชาวสล็อต พี จี ทุกท่านนะครับ อ่านะชัยเซนวินนะครับ ชัยเซนวินนะครับนะ มาแล้วครับ ไปกันเลยดีกว่านะครับ ไปพูดทำเพลงนะครับ โอ้สองร้อยห้าสิบบาทมันน้อยไปครับ อย่างผมต้องห้าร้อยบาทครับอ้อหอมมาเลยครับ บอกเลยว่ามาเพื่อสุ่มเท่านั้นครับ วันนี้ครับ มาเพื่อสุ่มเอาจำนวนฟรีเกมแล้วก็จำนวนตัวคูณเพิ่มเท่านั้นครับ ไม่เพิ่มเราไม่เล่นครับนะ เออ ก็ฝากมาด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ อ่า ไปกันต่อครับ คูณสิบสี่นะครับ ต้องเอาคูณสิบหกครับ เราได้ด้วยครับ อ่ะ ขอจำนวน free game เพิ่มขึ้นหน่อยครับ เอาสิบ free game ครับ สิบสองไปเลย จบจบทีเดียว โอ้โห แล้วไม่ได้ด้วย อือ จะเอายังไงเนี่ย อ่ะ เอาสิบเดี๋ยวสิบ free game พอแล้วก็เดี๋ยวเอาคูณสิบแปดเลย โชว์เถื่อนๆโหดๆไป นะครับ ห้าร้อยบาทนะ เดี๋ยวคูณสิบแปดเลยครับ นี่ครับ ทดแทนด้วยตัวคูณนะครับ สิบสองนะครับ ความจริงคูณสิบหกก็คุ้มเลยครับนะ ผมว่านะ แต่ว่ามันไปไม่ถึงครับ เอ๊ะผิดสูตร ผิดสูตรครับ อ่ะ ต่อไปจะเข้าสูตรแล้วนะครับ ล่างสามบนหนึ่งครับ ล่างสามบนหนึ่งครับ ล่างยังไม่ถึงสามนะครับ ทีเดียวก็โดนล่วงแล้วครับ เอ้ย อะไรกันครับเนี่ย อ่ะ ไปกันที่หกร้อยบาท นะครับ ไปกันที่หกร้อยบาทครับรอบนี้ครับ ล่างสามครับ หนึ่ง สอง สาม บนหนึ่งครับ บนหนึ่งครั้ง โอเค ล่างไปต่อครับ ล่างหนึ่ง ล่างสอง บนหนึ่งครับ โอเคครับ สิบสองฟรีเกมกับคูณสิบแปดครับกับหกร้อยบาทกับการซื้อเกมเข้ามานะครับ มาดูครับหกร้อยบาทเป็นยังไง โอเคมาดอกแรกเปิดสวยอยู่ครับโอ้โหแล้วดีเลยครับ ดีเลยครับ โอ้โหแล้วยังอยู่ แล้วยังอยู่ครับอืแล้วมารางวัลก้อนโตเลยครับสองร้อย สี่สิบแปดบาทครับซื้อมาหกร้อยบาทนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โหไม่ได้ครับ โอ้ดี ดีทุกดอกแล้วบอกว่าเยี่ยมเลยครับ โอ้โหเยี่ยมครับเยี่ยมเลยครับ จังหวะนี้มาดีใช่เลยครับโอ้โหมาอีกสองร้อยครับ โอ้โหใช้ได้ครับ K โอ้โห Q ก็ยังดี K โอ้โห A กับ J แหมเอา J มาครับอือหือ อือหือ ประทัด โอ้โห ตอนนี้มาที่หกร้อยครับอ่ะ Q ตัวแรกสวย เอา A มาดีครับ Q ไม่มาครับรางวัลก้อนโตอยู่ครับนะ สองร้อยสี่สิบแปดบาทครับได้มาแปดร้อยแล้วครับ โอ้โหดีครับประทัดครับ ดีครับโอ้โหต้องบอกว่าดีครับโอ้โหแล้วบิ๊กบินเลยครับ หกร้อยสี่บาทเลยครับโอ้โหพันสี่เลยครับ นี่ครับมาครับ K J J เออสวยสวย ซองมาอีกดี Q Q เอา scatter มานี่ โอ้โหไม่ได้ครับแต่รางวัลก้อนโตอยู่ครับสามร้อยหกสิบเจ็ดบาทครับพันแปดแล้วครับ โอ้โหไม่ได้ครับ เอาไม่ได้อีกแล้ว โอ้โหไม่ได้รอบสุดท้ายครับต้องมาแล้วครับ ไม่ได้ครับโอ้โหได้มาพันแปดร้อยบาทครับ ใช้ได้ของเขาอยู่ครับนะ ต่อไปซื้อที่ หนึ่งพัน บาทล้วนๆครับมาดูครับ ถล่มกันหน่อยครับช่วงนี้ครับล่างสามบนหนึ่งครับ ล่างหนึ่งแล้วครับ ล่างสองครับ ล่างสามครับบนหนึ่งครับ ต่อไปครับ ขอคูณสิบหกพอครับ โอเค นะครับไปเลยครับนะสิบฟรีเกมคูณสิบหกพอครับแค่นี้แหละฮะ เราหากำไรครับเพราะว่าเราซื้อมาพันหนึ่งครับ ไปไม่กี่ทีก็ถึงพันแล้วครับ โอ้โหแล้วไม่ได้สักทีเลยครับตอนนี้ ยังไงโอเคมาแล้ว ประทัดไป โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย ได้ร้อยเจ็ดสิบหกบาทเท่านั้นโอ้โห แล้วไม่มาครับ แล้วยังไม่มายังไง J ต่อเป็น Y ไป แล้วสัญลักษณ์ไม่มีต่อเนื่องเลยไม่ได้อะไรครับ โอ้โหเคประทัดมาครับสามร้อยครับขอ K K หน่อยแถวกลางเนี่ย K มาหน่อยดีเยี่ยม ได้ต่อแน่ๆได้ต่อแน่ๆสวย สวย โอ้โหดีครับดีเลยครับอย่างนี้ครับพันห้าครับ กำไรแล้วครับจังหวะนี้ครับ ซื้อมาพันหนึ่งครับ ได้มาอีกเจ็ดร้อยครับ โอ้โหปลา โอ้โหดีครับโอ้โหมาอีกเจ็ดร้อยครับ เคมาอีกครับ สิบแถวแรกเยี่ยมครับเป็นวายไปด้วยแล้วได้ใช้ด้วยครับ แล้วได้ใช้ด้วยครับโอ้โหมาอีกสองร้อย อือหือซองมาอีกหกร้อยครับโอ้โห กำไรบานๆครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทครับอืออีกหนึ่งรอบเลยครับ โอ้โหแล้วยังได้อยู่อีกครับขอคิวโอ้โหไม่คิวก็ฉาบมาดีประทัดแถวแรกไม่มามาเป็นเจประทัดแถวแรกไม่มาโอ้โห โอ้โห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  ดอกนี้จัดมา สี่พันสองร้อยแปดสิบแปด เลยครับซื้อฟรีเกมมาพันเดียวครับไปกันอีกรอบนึงครับ เล่นให้ดูครับรอบนี้เสียไม่ว่ากันครับรอบที่แล้วได้มาเยอะนะครับนะ ล่างสามบนหนึ่งครับขอให้ได้ล่างก่อนครับ อ่าโอเคครับล่างหนึ่งมาแล้ว ล่างสองมาแล้วครับ ล่างสามมาแล้วครับบนหนึ่งครับ โอเครอดครับไปกันต่อครับคูณสิบหกต้องมา คูณสิบหกต้องมา โอเคครับ ขอบนอีกหนึ่ง ขอล่างอีกหนึ่งขอล่างอีกหนึ่งครับ แล้วจะจบสวยๆเลย โอ้โหแล้วสวยครับ สิบแปดคูณสิบสองครับเอ้ยสิบสองคูณสิบแปดครับมาดีครับไปกันต่อครับ รอบนี้ต้องได้กำไรครับหลังจากที่เราเปิดกำไรมาเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหแล้วคิวมาดีเลยครับขอเคหน่อยโอ้โหเอล้วนๆแม่ เคมาแล้วครับเคมาแล้วแล้วเคมาอีกมาทำไมนักหนารางวัลก้อนโตไปเลยครับสี่ร้อยสามสิบสองบาทครับซื้อมาพันเดียวนะครับตอนนี้ได้มาห้าร้อยแล้วครับ อ๋อฮอไม่มา เคไม่มาอีกครับ แหมแล้วบอกว่ามาดีแล้วไม่มาเลยครับคราวนี้ เงียบกริบครับอือ มาแค่ห้าร้อยขอเคหน่อยสวยๆไม่มีเลยโอ้โหมาหกร้อยครับตอนนี้ครับโอ้โหประทัดมาครับสองร้อยครับ โอ้โห เอก็ไม่มา เจก็ไม่มาผม อือหือดูดิครับ แปดร้อยครับโอ้โหไม่ได้ โอ้โหไม่ได้ครับรอบสุดท้ายแล้ว แล้วมาแบบขาดทุนครับโอ้โหทั้งที่หมุนได้เยอะครับแต่ขาดทุนครับเป็นไปได้ยังไงครับผมขออีกรอบหนึ่งครับซื้อ สองพัน บาทครับ ซื้อ สองพัน บาทครับตกไม่ว่ากันครับนะมีกำไรอยู่ในตัวครับ อ่ะโอเคครับคูณสิบมาแล้ว คูณสิบสองครับ คูณสิบสี่ครับบนหนึ่งครับ ล่างสามบนหนึ่งครับ โอ้โหเรารอดด้วยครับขอคูณสิบหกแล้วกัน แล้วรอดด้วยครับโอเคครับสิบฟรีเกมกับคูณสิบหกครับไปครับกับการซื้อฟรีเกมเข้ามา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับดูซิว่าจะคุ้มขนาดไหนครับ จะมีอะไรให้คุ้มๆไหมครับโอ้โหขอคิวหน่อยเฮ้ยเที่ยวแรกอะโอ้โหฉาบ โอ้โหทีอย่างงี้ฉาบออก โอ้โหเค โธ่เพื่อนโอ้โหฉาบออกอีกแล้ว เพิ่งได้มาร้อยหกสิบซื้อมา สองพัน เพื่อน โอ้โหฉาบออกอีกแล้ว โอ้โหปลา โอ้โหประทัด นึกถึงประยุทธ์เลยเจ๊งๆอย่างนี้ เจ็ดร้อยเยี่ยม นี่ได้เก้าร้อยเลยครับโอ้โหแต่เราจะหมดฟรีเกมนะครับ ยังขาดอีกเยอะครับ เป็นไปได้ยากครับที่จะได้คืนครับโอเค นะครับก็ถือว่าเราหมุนได้พอสมควรเลยนะครับนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ